สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะครับ ผมจะมาคลายข้อสงสัยของตัวเองนี่แหละครับ เพื่อนๆอ่ะสงสัยเหมือนผมไหมครับ ว่าไอ้ของพวกเนี้ยนี่มันคือแค่บางส่วนนะครับ ที่ผมเอามายกตัวอย่างให้ มันเป็นของที่แต่ละภาคแต่ละชุมชนอ่ะมันจะเรียกไม่เหมือนกันเลย แต่ผมอ่ะเป็นคนภาคเหนือ ผมสงสัยที่มาของชื่อมันนะครับ มันเกิดจากอะไร ผมก็เลยลองทำเสียงของมันเองที่เกิดจากตัวของมันเองครับ แล้วผมถึงจะเข้าใจว่ามัน อ๋อ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดู นี่เลยครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าทัพพี แต่บ้านผมอ่ะเขาเรียกว่าปากทำไมเขาถึงเรียกว่าปากอะครับ เราจะมาลองพิสูจน์กันนะครับ ว่าทำไมมันถึงชื่อว่าปาก อืม มันดังปากปากอะครับ ผมเลยคิดว่ามันมาจากเสียงที่มันเคาะครับ แบบเวลาเขาทำอาหารนะครับ แล้วมันก็จะดังแบบ ปากปาก ชิ้นต่อไป นี่เลยครับ ภาษาไทยเรียกว่าแก้วน้ำแต่ภาษาเหนือเรียกว่าเกาะ เราจะมาพิสูจน์กันครับว่าทำไมคนเหนือเขาเรียกว่าเกาะกัน อ๋อซ่อ มันดังเกาะเกาะครับ อืม มันดังเกาะเกาะครับ ผมคิดว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาะเนี่ย น่าจะมาจากเสียงมันแหละครับ อือหือ สุดยอดบักกล้วยเต้ ชิ้นต่อไป นี่เลยครับ ภาษาไทยเรียกว่ารองเท้าบูทแต่คนเมืองเรียกว่าเกือกอกครับ คือรองเท้าเนี่ย เราเอาตีนซุกเข้าไปอะครับ แล้วก็เวลาเดินอะหน้าแข้งอะครับ มันจะไปมะกับตัวขอบข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง มันก็จะดัง อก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  และอันต่อไปนะครับ ภาษาไทยเรียกว่ากล่องข้าว ภาษาเหนือเรียกว่ากับครับทำไมเขาถึงเรียกว่ากับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับ มันดังกับกับ อืม มันดังกับกับครับ ที่คนเหนือเขาเรียกว่ากับอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงเวลาปิดฝาครับ มันจะดังกับกับ ต่อไปครับ นี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าเสื่อ แต่คนเหนือเรียกว่าศาสตร์ทำไมมันถึงเรียกว่าศาสตร์ครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ ที่ผมคิดว่าคนเหนือเรียกว่าศาสตร์นะครับ มันน่าจะมาจากเสียงที่เขาเอาเสื่อมาปูอะครับ แล้วก็เขาลากไปลากมาครับ มันก็จะมีเสียงดังศาสตร์ศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ เหมือนเราลากแบบนี้ เนี่ยมันก็จะดังศาสตร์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 อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ นี่เป็นข้อสันนิษฐานหรือข้อสงสัยของผมเองนะครับ ที่ผมแบบเอามาแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆ คือไม่รู้ว่าท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆนะครับ จะคิดเหมือนกับผมหรือเปล่า หรือว่าผมมาคิดไปเอง ถ้าไม่ว่างจริงผมก็ไม่ทำอะครับ อะไรแบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าข้อสันนิษฐานทั้งหมดของผมที่เอามาให้ได้ชมกันวันนี้ครับมันจะถูกหรือมันจะผิดนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งของพวกนี้ครับหรือรู้จักที่มาที่ไปอ่ะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยคือผมอ่ะขำใจขนาดเลยครับผมอยากจะรู้มากๆเลยครับว่าที่มาของชื่อมันอ่ะคืออะไรผมคิดว่าทุกชื่อครับมันมีที่มาที่ไปของแต่ละชื่ออยู่แล้วอย่างเช่นชื่อผมครับผมชื่อโอผมก็ไปถามพ่อผมพ่อผมก็เล่าให้ฟังครับว่าวันที่แม่ผมคลอดผมออกมาคุณหมอและพยาบาลเขาก็ต้องตรวจเช็คดูว่าผมอ่ะเพศอะไรในขณะนั้นเองคุณหมอก็ได้ก้มไปมองดูเพศของผมแล้วอุทานขึ้นมาว่าโอ้ นั่นแหละครับคือที่มาของชื่อผมพ่อผมก็เลยจำคำพูดของหมอมาตั้งชื่อให้ผมจนถึงทุกวันนี้ครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับ